สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกันกับกับผมอีกแล้วนะครับ กับกับผมเอ็มร้อยบางนะครับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ วันนี้ครับผมมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆนะครับ มาแบ่งกันชมอีกเช่นเคยนะครับผมกับวันนี้ครับ อ่าเป็นงานล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตเก่างานนอกนะครับ ของเอ่อหลวงพ่อลีนะครับวัดอโศกนะครับผม นะ บานนี้นะครับขอท้าประวัติคร่าวๆก่อนนะครับ นะตามประวัติเลยนะครับนะสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ นะฮะ นะเป็นงานเก่าสั่งทำจากญี่ปุ่นนะครับนะสวยงามครับ นะจำนวนสร้างไม่มากเท่าไหร่นะครับนะ จัดว่าเป็นของที่เอ่อ หาชมยากอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของท่านนะครับ นะ นะฮะสวยงามครับเนี่ย body เห็นไหมครับ นะคราวนี้ วิธีดูดูแท้ยังไงดูตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูก่อนนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ นะ เนื่องจากเอ่อตัวถังของ อ่าล็อกเก็ตชิ้นนี้นะครับจะลักษณะเป็นตัวถังเหมือนเอ่อ ผมจะเรียกไงดีเหมือน เหมือนเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับ นะ แล้วก็คือทำเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวจับสี่ตัวนะครับข้างละสี่ตัวนะครับจับตรงตัวล็อกเก็ตอ่า ของของรูปหลวงพ่อลีนะครับ นะ สวยงามครับนะผมจะวนให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ นะ รูปถ่าย ที่อยู่ด้านในนะครับเป็นรูปถ่ายหน้าหนุ่มของหลวงพ่อลีนะครับ นะของแท้นะครับ ต้องมีความคมชัดสูงนะครับ นะรูปจะไม่ขึ้นเงาจะไม่เบลอไม่ฟุ้งนะครับใบหน้าของท่านเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ คมชัดมีมิติมากครับ สวยงามครับนะ นะครับ อ่ะผมไปดูทีนะครับเห็นไหมฮะ ฟอนต์ตรงสื่อเห็นไหมครับนะต้องดำๆต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับ นะ ไม่ฟุ้งไม่เบลอไม่บวมนะครับเห็นไหมฮะ จัดว่าเป็นของที่หาชมยากพอสมควรเลยนะครับนะ นะ สนนราคาก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ นะถ้าเจอที่ไหนนะครับถ้าดูแล้วเป็นแบบนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับนะถือว่าท่านได้โชคดีมากเลยนะครับที่ได้ครอบครองนะครับ นะให้ดูด้านหลังทีนะครับ เดี๋ยวนะอ่าโอเค พอดีกล้องมันช้าต้องให้เวลานิดนึงนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังเนี่ยจะทำลักษณะเป็นเอ่อทำเป็นแผ่นแบบเหมือนเป็น จิรนัยเป็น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 เหลี่ยมเพชรเห็นไหมครับแล้วด้านในนะครับจะเป็นพระพุทธรูปเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ พวกนี้เป็นงานเก่าสั่งทำจากญี่ปุ่นหมดนะครับสมัยก่อนช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย อ่าล็อกเก็ตที่นี้ถือว่าสภาพถือว่าสวยงามมากเลยนะครับนะที่ผมได้มาใหม่นะครับ นะ เห็นไหมครับ ผมจะหมุนให้ดูนะครับเพราะว่าดูรูปต้องดูหมุนๆเงี้ยครับ นะเพราะแสงไฟมันสะท้อนนะครับ นะจะได้พิง่ายต่อการพิจารณาแท้เกนะครับเห็นไหมฮะหู เป็นหูร่มแบบนี้ครับดูง่ายดูจบเลยครับแบบนี้ครับ นะ หาชมยากครับ นะ พอดีเพิ่งได้มาก็เลยเออเอามาทำคอนเทนต์ให้ดู กันนะครับนะ เผื่อมีโอกาสท่านไหนที่ไปเจอในสนามหรืออะไรอย่างนี้อย่างนี้นะครับนะ ถ้าเจออย่างนี้แล้วนะครับก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ นะ เดี๋ยวนี้หาสภาพสวยๆยากครับ สวยๆก็หลายพันอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองต่อกล้องเลนส์มาโครให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวขอเวลาวางสักครู่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆแล้วกันนะครับนะจะได้จำลักษณะพวกฟอนต์ตัวหนังสือแล้วก็เออรายละเอียดของรูปด้วยนะครับเดี๋ยวนะ อ่ะเห็นไหมครับ สวยงามครับเห็นไหมฮะ นะ ถึงจะไม่ใช่ฟิล์มแรกของท่านนะครับแต่รูปต้องมีความคมชัด นะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมฮะ นะ นะครับ เห็นไหมฮะและความเก่าต้องได้ด้วยนะครับอายุความเก่าของตัวถังตัวโลหะด้วยนะครับ ต้องได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะเห็นใบหน้าท่านไหมครับเห็นไหมฮะ คมชัดครับผมเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ ค่อยๆหมุนให้ดูนะครับเพราะว่า มันต้องให้เวลากับกล้องโทรศัพท์นิดนึงนะครับถ้าเราหมุนไวปุ๊บเนี่ยมันจะ เหมือนกับมันจับภาพไม่ทันนะเนาะมันจะค้างๆนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับเห็นไหมฮะ ใบหน้าท่านเห็นไหมครับเห็นไหม มีมิติไหมครับเห็นไหมครับ นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะฮะอ่ะโอเค นะ หาชมยากครับส่วนมากแทบจะไม่หลุดไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะ เก็บกันหมดเลยครับเห็นไหมฮะ ฟอนต์ตรงสื่อไหมครับ คมชัดเห็นไหมครับนะ ดำต้องดำสนิทนะครับไม่เบลอไม่ฟุ้งนะครับ นะถ้าเจอเบอร์เบอร์ฟุ้งๆนี่หว่างเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะลอยขึ้นมาเด่นเลยไหมครับ เห็นไหม ลอยเด่นมาในตัวองค์องค์หลวงพ่อเลยไหมครับ นะครับ อ่ะด้านหลังนะครับ ให้หมุนดูช้าๆนะครับ เดี๋ยวนะอ่ะโอเค แป๊บนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับเป็นพระพุทธเห็นไหมครับ นะ อ่าแล้วก็ดู เราต้องดูช่วงพวกเออเขาเรียกว่าอะไรแบบ พวกแผ่นอะคริลิกที่ว่าเขาทำมาเป็น ตัวนูนเนี่ยครับเห็นไหมฮะมันต้องเก่าได้อายุด้วยนะครับนะ แล้วแล้วแล้วก็ลักษณะพวกตัวถังนี่เห็นไหมครับ นะ พวกทองพวกอะไรไหมครับเนี่ย ที่เขากระไหลมันเดิมๆนะครับนะ เห็นไหมฮะ นะต้องให้เวลากล้องบางทีกล้องมันมัน มันจับพิกเซลไม่ทันมันจะค้างเงี้ยครับนะ นะครับเพราะผมใช้กล้องโทรศัพท์เนาะ ด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ครับ นะหลักๆไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนกับการดูรูปเก่าทั่วไปอะครับ ความคมชัด นะมิติของรูปฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องมีความเก่าสมอายุด้วยนะครับ นะ เห็นไหมฮะเนี่ย จุดง่ายๆก็คือดู แป๊บนึงนะครับ ดูที่ตัวหนังสือของท่านนะครับเห็นไหมฮะ จะลอยเด่นขึ้นมาเลยไหมครับเพราะว่า อ่าเขาใช้ลักษณะเหมือนกับว่าคือ อ่าเอา background ไปรูปท่านนะครับแล้วก็ทำตัวหนังสือเพิ่มมาอีกทีเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ ถ้าเจอแบบลักษณะเหมือนตัวหนังสือแบบฟุ้งๆเบลอๆเนี่ย วางได้เลยนะครับ นะเป็นของสนามแน่นอนครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมฮะ สนนราคาตอนนี้เลยนะครับเท่าที่ทราบเลยนะ อ่า ล็อกเก็ตงาน นอกแบบนี้นะครับนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ หลักพันกลางๆถึงปลายๆเลยนะครับนะเนื่องด้วยความแบบ หายากด้วยนะครับแล้วก็ ยังไงล่ะแบบคนก็เนาะเริ่มเก็บเริ่มอะไรกันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับตรงนี้นะ แล้วของก็มีจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ นะ ถ้าเจอที่ไหนนะครับมีโอกาสนะครับก็แนะนำให้เก็บเลยนะครับ นะ เห็นไหมฮะ อ่ะโอเค ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับอ่า อี พี ที่แปดนี้นะครับกับอ่างานล็อกเก็ตตัวถังนอกครับของหลวงพ่อลีวัดอโศกนะครับผม นะยังไงก็ฝากติดตามกับผมด้วยนะครับนะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำ อ่า อี พี ต่อไปด้วยนะครับนะเผื่อผมได้ภาพดีๆสวยๆหรือรูปถ่ายดีๆสวยๆมานี้นะครับก็จะมาลงโชว์ใน อี พี ต่อไปให้ให้ท่านดูนะครับ นะสุดท้ายนี้นะครับขอบารมี หลวงพ่อลีวัดอโศกนะครับผมคุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมใน อ่าในช่อง YouTube ของผมนะครับ นะให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนให้เจอแต่โชคแต่ลาภนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะครับ นะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ